ห้าหมื่นห้าดง ห้าหมื่นห้าดง ดงดองดงดอง คือ คือเราก็ไม่ชินกับการใช้แบบเงินสกุลแบบตัวเลขเยอะๆ ถือผิดถือถูก วันนี้เริ่มใจแต่ว่าปัจจัยอันอันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นดอก
ห้าหมื่นดองห้าหมื่นดอง อันนี้ห้าหมื่นห้า อันนี้สองหมื่นห้า กินทีจะเป็นแสนแล้วค่ะทุกคน นะ
กินไปเลยไส้กรอกอะไรอย่าง
โอ้โหล้ำเนาะ
น้ำนุ่มกว่าเป็น หมา ส่วนมากไม่ได้ทำมาจากไก่อะเนาะ
น่าจะเหมือนบ้านเฮาแหละสีจะอี
เนาะ
บรรยากาศบ้านเมืองเขา ถั่ววอลนัท และตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาที่ฮานอยฮานอย เที่ยวตลาด ตลาดตลาดหนึ่งก็ <coughs> ตลาด
เวนิส
ตลาดเวนิส ตลาดเวนิส ช้อปปิ้งอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ตลาดเมืองใหม่ เมืองใหม่นี่ไงนี่ไงมาถึงแล้ว เมืองใหม่สวยมาก
เตรียมตัวครับ ของที่ไม่จำ
กาแฟไม่ได้แล้วงั้นคืนนี้จะไม่นอน เที่ยวตลาดเวนิสเมืองใหม่ เมืองใหม่ สวยมากสวยมากสะพานเขาสวยมาก
ขออนุญาตทุกท่านนะครับผมรูปรวมหนึ่งรูปนะครับ
รูปรวมหนึ่งรูป
เอาหันหน้าฝั่งนี้ดีกว่าเนาะหันหน้ามาเดี๋ยว ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูป นะขนนุ่มแต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะอากาศขนาดนี้
ก็ยังหนาวอยู่ใช่ไหม่
ใช ถ้าใส่ผืนนี้แล้วก็ใส่เส้นหนังทับมันน่าจะอุ่นกว่านี้ สวยมากเมืองเขาสวยมาก เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม หนาวมากทุกคน อากาศชื้นพายุเข้าก็น่าจะถึงวันที่ยี่สิบห้า จบทริปพอดี <laughs> จบทริปพอดี เขามีลิฟต์ด้วย
เขามีลิฟต์นี่คะ ทำไมเราไม่ลองขึ้นลิฟต์แก้ว
ป้าแต้มกับพี่เดชจะออกกำลังเมื่อเช้าได้สองพันห้าเก้าอยู่เลย <laughs> บวกอันนี้อีกหนึ่งหมื่นได้อยู่ <laughs> ป้าแต้มแข็งแรงกว่าหนูอีก หนูขึ้นมาหนูจะไม่ถึงแล้วแต่ก็ สวยมากเลย สวยจริงค่ะ ว้าวสวยจริงสวยจริง สวยจริง อืม พี่ไกด์เขาก็ดูแลมากเลยค่ะไกด์เจมส์อืม ถ่ายรูปให้พี่เติ้ลคนสวย ว้าวลมแรงมากเลยค่ะทุกคนบรรยากาศก็สวยมากเลย หนึ่งมองมุมนู้นนิดนึงเห็นไหม อลังการงานสร้าง หนาวมากหนาวมากเป็นกำลังใจให้ ผู้บริหารเราถ่ายรูปก่อนนะคะอืม อ่า เหมือนที่คอนเสิร์ตอะ ฮะ อ่า เรือรบ อืม อ่า ดูอะไรมันก็ดูอลังการไปหมดเลยนะคะทุกคน มันน่าถ่ายโทรศัพท์ห้ามเก็บอ่ะ อืม ฮะ นี่ใช่ไหม สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้ายหนาวด้วย <laughs> ฝนก็เริ่มมาแล้วนะ ชื้นมากตอนนี้ อืม เราจะหนีทันพายุฝนก่อน ลมเย็นมาก แต่บ้านเมืองเขานี่สวยงามมากค่ะ มาถึงหน้าคอนเสิร์ตเราก็แอบแวะนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ว่าโชเทโบอ่ะ ม่วน
สองแสนเจ็ดเนาะที่เขาต่อเนาะ
two hundred seven ดอง เป็นเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบบาท อ่าสามร้อยห้าสิบบาทไทย
Cảm ơn.
ครับเออ เออแมน <laughs> สวยเปิงก่อนอากาศหนาวค่ะทุกคนต้องซื้อเสื้อกันหนาวใส่แล้ว อ่า ไซส์มินิมอล อ่า ใช่ไหม <laughs> โอเค เออคำเอ่ยคำเอ่ย thank you thank you very much
ช่วยอ่านตองเสื้อกัน
จบภารกิจ
ฮัลโหลนะของอ่านอ่ะ
จบ จบภารกิจแอลเมืองเวนิส
นั่นแหละ
เออ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป bye เวนิสจำลอง
เวนิสจำลอง หรือเปล่า
อืม
วันจันทร์และวันศุกร์เพื่อเอาศพของลุงโฮจิบน้ำยาอาบน้ำยาจิบน้ำยาอาบน้ำยานะ
น้ำยังนะ
เมื่อก่อน
กินมาลากันเจ้าเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญของรัสเซียมาช่วยเวียดนามนะเก็บศพของลุงโฮแต่ปัจจุบันนี้นะเวียดนามเก็บ
เออ อิ่มกันละกะ
ท่านครับด้านหน้าสุสานโฮจิมินห์คือจัตุรัสบาดิง จีนก็มีจัตุรัสจัตุรัสที่นั่นเหมือนใช่ไหม
เดียวเนาะ ไฟเขียวแป๊บเดียวนะไฟแดงนานนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอาสาเนาะเดี๋ยวไปถึงนะครับเรารับกระเป๋าเสร็จปุ๊บนะครับไปรับกุญแจนะครับแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ อุ้ยติดยาวมาก